คงจะบ่ไหวเหียก้าป้อไทย โควิดนั้นได้ลุกลามกว้างขวาง เมื่อฟังข่าวแล้ว น้ำลายปอจ๋าง เดินต้าเดินตางไปไหนกะยาน บ่หื้อไปไหน บ่มแต่ในบ้าน กะทรมานเหลือฮ้าย ข้าวหาจักกิ๋น เงินหาจักใจ๊ เป๋นไปบ่ได้ต้านเอ๋ย มัวมาหยุดยั้ง อยู่บ้านเฉยๆ อกปุดโตเอ๋ย ต้องต๋ายแน่ข้า ตึงวันนี้หนอ กั๋วกั๋วกากา โรคลุกไหนมาปันล้ำ จะขบจะกิ๋นอาหารข้าวน้ำ ปบปะผู้อู้ผู้คนก็ต้องเดือดร้อน ป้องกั๋นตั๋วตน วิตกกังวลไปเหียกู้ด้าน คนป่วยคนเป๋นนักหนาปาปัน เกือบทั่วแคว้นไทยกำแล้ว ตี้บ่ไปไหนกะยังบ่แคล้ว ยังติดป่วยไข้หลายคน ถ้ามาเป๋นตั๊ดคนตุ๊กข์คนจ๋น คงได้เป๋นคนต่อไปยากใบ้ จะไปฮักษาตี้ไหนหื้อได้ ใจ๊ก้ายุกยาแปงล้ำ ถ้าได้ป่วยเป๋นขึ้นมายิ่งซ้ำ บ่กล้าเข้าใก้สักคน เพราะกลัวโควิดจะมาติดตน ใผๆ ทุกคนก็กั๋วเจ้าข้า เถิงจักป้องกั๋นหุ้มห่อต๋าเนื้อ ปิดปากปิดดังเรียบร้อย บ่ว่าเด็กขาญิงจายใหญ่น้อย กะกั๋วกะย้านกู้คน ล้างมือใส่เม็ดกั๋นทุกแห่งหน อยู่ห่างตั๋วคน บ่ได้ชิดใก้ โรคยังกับก๋ายลุกลามจ๋นได้ ล็อกบ้านล็อกเมืองตั๋วแคว้น 28 จังหวัด บ่มีมาดแม้น ปิดกั๋นตั๋วบ้านตั๋วเมือง พื้นตี้เลวฮ้าย นับจากสีเหลือง ถ้าขั้นปิดเมือง สีแดงอย่างอั้น คนทำงานไก๋กะกลับปิ๊กบ้าน ต้องกักตั๋วนาน 2 ติ๊ดเฝ้าสังเกตก๋านดูแลจีวิต พ่องตั๋วของตั๋วพร้อมเสี้ยงถ้วนทุกคน คนตี้ใกล้ชิด ต้องได้กักตนอยู่ห่างชุมชนสักเล็กสักน้อย แม้นแต่นักเรียนโดนกักแถมจ้อย ย้อนต้องเฝ้าคอยตรวจเช็ค เดือดร้อนเหลือเกิน ฝรั่งแขกเจ๊ก ป่วยกั๋นตั๋วละโลกา วอนวานเตพไท้ ปอละปกปักฮักษา ขอหื้อโรคนี้นา ห้อมหายหื้อได้ บ่ว่าภาคเหนือ อีสาน กลางใต้ ป๊นจากโรคภัยครั้งนี้ โควิดเจ้าเหย อย่าได้หลบลี้ หื้อหนีไก๋ป๊นแผ่นดิน เพราะเพียงเต้านี้ ก๋านอยู่ก๋านกิ๋น คนในแผ่นดินจะต๋ายแล้วเจ้า เต้านี้เต้าอี้สู่กั๋นฟังแลนายเอ๋ย สู่กั๋นฟังแลนายเอ๋ย สะบันงาโยมลามไปกะเหี่ยวแห้ง จะต้องได้นอนแอ่งแม้ง อยู่แต่ในบ้านเต้าอั้นเหียแล้วกา กระตำได้ยิ่งใหญ่แต๊นา ตอบแตนกุณไว้ปิต๋ามาต๋าเปิ้นเลี้ยงเฮามาตั้งแต่ยังน้อย ห่วงฮักอาลัยด้วยใจ๋ใฝ่ห้อย เลี้ยงดูผ่อกอยฟูมฟัก ตุ๊กข์ลำบากมาห่วงหาแลลัก จักหาเปียบได้ได้มี เมื่อต้านลาลับดับต๋ายเป๋นผี หื้อได้ขะตำความดีอุทิศพลีหื้อ ยกมือไหว้สาเอาอาปี้น้องตั๋วโขงเขตห้องล้านนาสยามครับ นั่นมีญาติจ๋ารย์มาแล้วเน่อปี้น้องเน่อ มาโดยลำนำกำค่าว ขึ้นเข้าเก๊ารายก๋านกั๋นมาครับ สืบสานวรรณกรรมปื้นบ้านล้านนาค่าวฮ่ำกำซอ ก๋านฮับฟังข่าวสารนั่น นี่มันเป๋นสิ่งตี้ดีครับ เฮาจะได้ระมัดระวังตั๋ว ก็ต้องกราบขอบพระคุณป้อสังขาร ล่องห้วยครับ บ้านพระเนตร ตำบลต้า อำเภอขุนตาล ตี้เป๋นห่วงเป๋นใยป้อแม่ปี้น้องนะครับเนาะ ก็แป๋งกำค่าวกำเครือมา เอ้า จ้วยกั๋นจิขี้ข้างกั๋นไว้ <laughs> ลูกหลานตานเต้ามักหุมมักแอ่วก็ต้องระวังตั๋วกั๋นเน่อ หมั่นล้างมือกั๋น ปิดปากปิดหูดังกั๋น เมื่อเข้าไปในตี้สาธารณะต่างๆ ไปซื้อของซื้อครัว ไปกาดไปลี ไปห้างสรรพสินค้ากา นี่ สะวงสะเว่นอะหยังจังใดนั่นนะครับ ปี้น้องเน่อ ออกมาก็ต้องล้างมือเหีย ตั้งแต่เฮาไปยุบไปก๋ำเนาะ มือจับตู้เย็นก็ดี ตู้แจ้ก็ดี ฮาวคันได ปากประตู๋ โต๊ะตั่งม้านั่งเก้าอี้อันใดแล้วแต่ครับ ได้ยุบได้ก๋ำเป๋นเหรียญบาท เป๋นใบแบงก์อะหยังก็แล้วแต่ เป๋นเหรียญเป๋นแบงก์นะครับ เฮาฮับมาจากคนอื่น มันก็บ่ใจ้ยากครับ บ่าเดี่ยวนี้ ไปเซาะซื้อ บ่าเดี่ยวนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัง อสม. เปิ้นก็แจกกั๋นนะครับเนาะ เป๋นเจลล้างมือเช็ดมือนั่นนะครับ แล้วจะไปใก้ไฟเนาะ อันนั้นนะ <laughs> มันเป๋นแก๊สแอลกอฮอล์นะครับ มันไวไฟพ่อง จะไปใก้มันกับไฟกับเฟยก็จะบุบบุบบับบับกั๋นแถมนั้นนะครับเนาะ กราบขอบพระคุณป้อสังขาร ล่องห้วยครับ บ้านพระเนตร ตำบลต้า อำเภอขุนตาล จังหวัดเจียงฮายครับ ต้านผู้ฟังป้อแม่ปี้น้อง